สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพ วันนี้นะคะ เอิญจะมาแนะนำตัวรถเข้าใหม่เป็นคันนี้เลย TOYOTA ALTIS นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะสำหรับคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นรถปี สิบเจ็ด ด้วย เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เป็นไมล์แท้นะคะ ไมล์เดิมจากเจ้าของคนเดิม ตัวรถเป็นรถมือเดียวนะคะ สีขาวบอกเลยว่าเป็นสีที่หายากแล้วก็นานๆทีจะเข้ามาด้วยนะคะ ลูกค้าที่มองหาอยู่นะคะ แนะนำเลยนะคะ จับจองกันก่อนนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ บอกก่อนนะคะว่าตัวรถคันนี้เป็นรถที่เข้าใหม่นะคะ ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะคะ สภาพเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มาแน่นอน ตัวรถคันนี้เดี๋ยวเก็บงานมานะคะ รับรองว่าใหม่กริบแน่นอนนะคะ ทะเบียนหกกไก่จอจานสามแปดสี่ศูนย์ป้ายกรุงเทพแบบนี้เลย ตัวรถคันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวไฟนะคะ multi-reflector นะคะ มีไฟ daytime นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย กระจังหน้านะคะเป็นโครเมียมนะคะสองเส้นแบบนี้นะคะ ลูกค้าอาจจะมองว่าตัวรถคันนี้นะคะทำไมถึงมีริ้วรอยเยอะจังนะคะ เป็นรถที่ต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่ได้เข้าถึงโครงสร้างนะคะ แต่ว่าเป็นสีที่ภายนอกพวกสะเก็ดหินกระเด็นนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวเก็บงานให้รับรองว่าใหม่กริบแน่นอนนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะ แต่ให้ลูกค้าได้ดูก่อนนะคะ ว่าไม่มีการบุบชนหนักมาแน่นอน คันนี้นะคะได้ยางของดันลอปด้วยนะคะ เป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า นะคะ แม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ คันนี้ไม่เคยเกยฟุตบาทนะ ตัวแม็กถือว่าใหม่กริบมากๆเลยนะคะ หัวน็อตห้ารูแบบนี้เลย โลโก้ Dual วี วี ที ไอ นะคะ ยังติดอยู่นะ นี่ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ติดฟิล์มมาให้ลูกค้าเรียบร้อยรอบคันนะคะ กระจกเดิมๆนะคะ นี่เลย กระจกเดิมต้องมีโลโก้โตโยต้าแบบนี้นะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าตัวรถคันนี้นะคะ เดิมๆไม่มีชนหนักมาแน่นอน นี่เลยแม็กนะคะ ตัวแม็กไม่เคยเกยฟุตบาทนะ มาพร้อมกับยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ สัปดาห์ที่ ห้าสิบเอ็ด ด้วย บอกเลยได้ยางใหม่ทั้ง สี่ เส้น ตัวแม็กก็ถือว่าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตห้ารูแบบนี้เลย นี่ ลูกค้าจะมองว่า อุ๊ย คันนี้เคยโดนเสียดมานะคะ ใช่ แต่ว่าข้อดีที่ลูกค้าได้เห็นก่อนเพราะอะไรนะคะ ข้อดีก็คือให้ลูกค้าเห็นว่าโครงสร้างตัวรถอะเขาเป็นโครงสร้างเดิม มันอาจจะมีโดนเบียดมา แต่ว่าไม่ได้ชนหนักพลิกคว่ำนะ ตรงนี้เดี๋ยวเก็บงานให้นะคะ รับรองว่าใหม่กริบแน่นอนนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้อาจจะดูแบบว่า เป็นเป็ดเหมือนที่ยังไม่ได้อาบน้ำนะ แต่ว่าได้อาบน้ำมานะคะ รับรองว่ากริบแน่นอนนะคะ ถ้าเก็บงานคันนี้ รับรองว่าสวยแน่นอน นี่ ไฟท้ายด้านหลังนะคะ ถือว่าหล่อเหลาเลยนะคะ คันนี้นะ ทะเบียนหกกไก่จอจานสามแปดสี่ศูนย์นะคะ ป้ายกรุงเทพ โลโก้นะคะ Corolla Altis นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดหก ตัว G สเกิร์ตด้านหลังนะคะ มีในส่วนตัว สองช่องนะคะ ที่เป็นเหมือนกับว่าตัวไฟหยุดนะคะ ถือว่าดีมากเลยนะ ลูกค้าที่อยู่ด้านหลังก็จะได้เห็นด้วย ภายในคันนี้นะคะ ด้านหลังถือว่าใหม่กริบมากๆเลยนะคะ ใส่กระเป๋าเดินทางได้ สามถึงสี่ ใบใหญ่ๆได้เลยนะ ถือว่าสะดวกสบายในการขับขี่แล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ในการขนของให้กับลูกค้าได้เยอะด้วย ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงนะคะ ทุกจุดอยู่ครบแบบนี้เลย เรามาดูโครงสร้างกันบ้างนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ ทุกจุดอยู่ครบนะคะ หัวน็อตไม่เคยถอดนะคะ โครงสร้างตัวรถเดิมๆไม่มีชนหนักจนเปลี่ยนท้ายมาแน่นอน แล้วก็ไม่เคยถอดไปทำสีนะคะ แบบนี้เลย นี่ แผ่นกันความร้อนนะคะ ทุกจุดอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยหัวน็อตเดิมๆเลยนะ ไม่เคยโดนถอดนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลย บอกเลยว่าคันนี้ เป็นรถที่น่าใช้งานนะคะ สภาพก็กริบเลยนะ นี่เรามาดูด้าน เส้นตัวยางเส้นที่สามกันนะคะ แม็กเดิมแท้นะคะ โห บอกเลยว่าแม็กใหม่มาก ไม่มีเกยฟุตบาทแน่นอน แล้วก็ได้ยางปียี่สิบเอ็ดด้วย เป็นยางดันลอปนะคะ นี่สภาพสวยๆแบบนี้เลย Dual วี วี ที ไอ นะคะ แม็กสวยทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวเก็บงานมาเดี๋ยวบอกเลยว่ากิฟแน่นอน ถ้าเกิดยังอยู่ให้อัปเดตจะรีบมาอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในของคันนี้กันลูกค้านะคะมาชมภายในคันนี้นะคะ
ค่ะ
เป็น two-tone นะคะ สีเบจตัดสีดำแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าตัวรถสภาพภายในนะคะ ถือว่าเดิมๆนะ เดี๋ยวทำความสะอาดแล้วก็ทำความสะอาดตัวเบาะให้ แล้วก็ขัดเบาะแล้วก็อาจจะหุ้มเบาะใหม่นะคะ เพราะว่าตัวเบาะอาจจะมีคราบนิดนึงนะคะ แต่ว่าให้ลูกค้าได้เห็นก่อนว่าเดิมๆเป็นแบบนี้นะ นี่เลขไมล์หนึ่งแสนเก้าหมื่นนะคะ มาพร้อมกับตัว Engine Start นะคะ ตัวแอร์เป็นแอร์หมุนแบบนี้เลย กระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้นะคะ ได้เกียร์ออโต้แบบนี้นะคะ ขั้นบันได มีตัวจอนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ เดี๋ยวหุ้มตัวเบาะใหม่นะคะ แล้วก็อาจจะพ่นฆ่าเชื้อโควิดให้กับลูกค้าก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะคะ เพราะว่าตัวรถต้องบอกก่อนว่ายังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ทำความสะอาดแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เข้ามาแบบนี้เลยให้ลูกค้าที่เห็นก่อนใครเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ติดตามช่องเอิญอยู่นะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนี้คนติดตามอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย คนแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ก็ใครที่มาดูคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดติดตามไว้นะ เพื่อที่จะได้เห็นคลิปนะคะ รถเข้าใหม่ก่อนใครเลย เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันดีกว่าเนาะ พาลูกค้านะคะมาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็น Duo วี วี ที ไอ นะคะ ตัวเครื่องเป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะ บอกเลยว่าโครงสร้างตัวรถเดิมๆนะคะ หัวน็อตไม่เคยโดนถอดแบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ นี่แบบนี้เลย หัวน็อตเดิมๆนะ ฝากระโปรงก็ไม่เคยโดนถอดนะคะ เป็นหัวน็อตเดิมๆจากโรงงานนะคะ แต่รับรองว่าเดี๋ยวทำความสะอาดมารับรองว่าใหม่กริบแน่นอนนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะ โครงสร้างเขาเดิมจริงๆนะคะ ลูกค้าขา นี่เลย ห้องเครื่องถือว่ายังใหม่อยู่นะคะ บอกเลยว่าสภาพตัวรถคันนี้น่าใช้งานนะคะ เดี๋ยวอาบน้ำปะแป้งคันนี้นิดเดียวนะคะ ก็รับรองว่าใหม่กริบแน่นอนสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังสนใจออกรถคันนี้อยู่นะคะ
สำหรับ
ติดต่อมาหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะคะสำหรับคลิปนี้นะ แนะนำว่าถูกใจนะคะ จับจองนะ เดี๋ยวเก็บงานมารับรองว่ากริบแน่นอนนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ คลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้กันด้วยนะ เพื่อให้กำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็มาอัปเดตตัวรถให้ลูกค้าได้ชมนะคะ ทุกวันเลยนะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ